เฮ้ยแล้วหนีบไงอะโด เอายัง ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมพันเอกศิริวัฒน์ดีพอนะครับรองผู้การปอทนะครับในฐานะ โฆษก กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการนะครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับ ท่านผู้การตำรวจสอบสวนกลางนะครับให้มา นำเรียนความคืบหน้าในคดีนี้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นการประชุม ครั้งที่2นะครับมีท่านผู้บัญชาการ จิรภพเนี่ยเป็นประธานการประชุมนะครับมีพลตำรวจโท สันติชัยนิรามัยนะครับผู้เจรตำรวจปฏิบัติราชการ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมประชุมนะครับมีผู้บังคับการกองปราบปอทปอสนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในวันนี้เนี่ยทางท่านผบ.ตร.นะครับได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลนะครับ ในฐานะ ศูนย์สปอสตรนะครับหรือ PCT นะครับมาร่วมประชุมด้วยนะครับเพื่อ ให้การดำเนินการเนี่ยเกิดความ ละเอียดรอบคอบในคดีนะครับซึ่งความคืบหน้าในคดีนะครับหลังจากที่ได้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้ตั้งคณะสืบสวนสอบสวนขึ้นมาเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้แต่ละส่วนนะครับที่ได้รับมอบหมาย ก็ได้นำเสนอความคืบหน้าในแต่ละส่วน นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ย นะครับเบื้องต้น เรา ทราบว่ามีบริษัทองค์กรนะครับสหกรณ์มูลนิธิ กว่า 60 แห่งนะครับที่เชื่อว่า จะมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ยังมีบุคคลนะครับ ประมาณ 150 คน นะครับที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันนะครับทั้งในส่วนที่ มีความเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์นะครับรวมถึง ลักษณะเป็น ผู้ทำการแทนหรือเรียกว่านอมินีนะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยจะต้องตรวจสอบในทุกมิตินะครับทั้งใน เรื่องเส้นทางการเงินนะครับ การเสียภาษี การถือครองทรัพย์สิน นะครับรวมถึงรายละเอียด อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็เน้นย้ำให้ คณะทำงานทุกนายนะครับ ทำงานอย่างเต็มที่นะครับสุดความสามารถนะครับทั้งในและนอกเวลาราชการวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดเพื่อนำความจริงนะครับ ปรากฏ สู่พี่น้องประชาชน ให้ได้ครับ
นั่นหมายความว่าที่ท่านพูดมาแปลว่าณตอนนี้การตรวจสอบพบว่าทางสารวัตรซัวเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันจริงถูกต้องไหมคะ
คือ อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่าที่บอกว่าที่ผมนำเรียนไปเนี่ยเชื่อว่า บุคคลที่ถูกพาดพิงเนี่ยนะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องซึ่งมี บุคคลอื่นอีกกว่า150คนที่น่าเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องนะครับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบนะครับเพราะอาจกระทบสิทธิ์ของเขาเหล่านั้นเนื่องจากเป็นความผิดถ้าเกิดว่าปรากฏเป็นความผิดชัดเจนเนี่ยต้องมีการดำเนินคดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกขั้นตอนต้องใช้ความละเอียดครับ
150 คนที่เกี่ยวข้องหมายความว่าเป็นในลักษณะผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรซัวหรือเป็นลูกน้องลูกจ้างหรือว่าอย่างไรคะ
ทุกมิติครับ อาจจะเกี่ยวข้อง ในเรื่องทรัพย์สินหรือการเป็นนอมินีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วมีนายตำรวจด้วยใช่ไหม
ขออนุญาตยังไม่บอกรายละเอียดแล้วกันนะครับ มี150คนครับ
หลังจากนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ไหนนะครับ
หลังจากนี้จะมีความคืบหน้ายังไงต่อบ้าง
ก็ ทั้งองค์กร60องค์กรแล้วก็ประชาชนนะครับ150เนี่ยก็คือ จะตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับหากพบว่า เป็นการกระทำความผิดนะครับในตัวบทกฎหมายใดเนี่ยก็จะมีการดำเนินการต่อไปครับ
ไอ้150คนกับ60องค์กรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงเส้นเงินมันไปหากันหรือว่า 150คนมันรู้จักกันหรือยังไงฮะ
ผมใช้คำว่าส่วนเกี่ยวข้องเลยว่าครับในส่วนอื่นๆที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยก็อันนี้เราจะไปหาความเชื่อมโยงให้ได้ครับ
สหกรณ์นี่เป็นลักษณะของการไปถือหุ้นไปซื้อหุ้นหรือยังไงฮะทางอีกกลุ่มหนึ่งไปซื้อหรือยังไง
ก็อาจจะมีชื่อมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะครับแต่คือเนื่องจากว่าทั้งจำนวนองค์กรเนี่ยเยอะประชาชนที่น่าเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องก็เยอะเพราะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับมีความโยงไปโยงกันมานะครับอันเนี้ยเราจะต้อง ถอดให้ได้ว่ามีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับซึ่งต้องทำอย่างละเอียดอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกครับ
องค์กรถูกต้องตามกฎหมายไหมฮะสหกรณ์อะไรพวกนี้มูลนิธิต่างๆเนี่ยถูก
ก็อาจจะมีทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องครับ
พูดได้ว่าทั้ง60 องค์กรเนี่ยคือล้วนแต่เป็นบริษัทในเครืออันเกี่ยวข้องกับสารวัตรซัวถูกต้องไหมคะพูดได้อย่างนี้เลยไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันมีความเกี่ยวพันผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับมันเกี่ยวพันเพราะว่า บางที ชื่อซ้ำกันไปซ้ำกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่ความเชื่อมโยงนะครับทางคณะทำงานจะต้อง นำความเชื่อมโยงเนี่ยมาพิสูจน์ความผิดต่อไปให้ได้ครับ
150คนเข้าไปมีชื่อใน60องค์กรหรือยังไงฮะ
มี บางองค์กรบ้างอีก คือ ซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้าง
หมายถึงว่า150คนเข้าไปมีชื่อใน60องค์กรที่ทั้งซ้ำกันและไม่ซ้ำกัน
ครับ
บางแห่งก็ หนึ่งองค์กรอาจจะมี3ท่านที่ซ้ำกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สหกรณ์ที่บอกว่า60กว่าแห่งเนี่ยครับอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างอยู่ในพื้นที่กรุงเทพอย่างเดียวไหมฮะหรือว่ากระจายอยู่ทั่วประเทศเลย
มีกระจายทั้งในและต่างประเทศครับ
มูลนิธิเป็นต่อที่มหาดไทยมีการแจ้งความตอนนี้มีการแจ้งข้อหาหรือยังคะ
อันนั้นอยู่ที่คดีอยู่ที่นครบาลผมไม่แน่ใจครับ
ตอนนี้พยานหลักฐานที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยครับแปลว่ายังไม่เพียงพอที่จะแจ้งข้อหาหรือว่าจะสามารถดำเนินคดีสารวัตรซัวได้ในขณะนี้ใช่ไหมครับ
60 องค์กร
คืออย่างที่ผมเรียนนะฮะมันมี60องค์กร คนอีก150คนเพราะนั้นเนี่ยต้องใช้ความละเอียดนะครับถึงจะพิสูจน์ความผิดครับ อาจต้องใช้เวลาครับ
150 คนมีบุคคลมีชื่อเสียงที่สาธารณะพูดมาแล้วรู้จักอ๋อเลยอย่างนี้มีบ้างไหม
มันมีผสมกันครับ
อ๋อก็แปลว่า
ครับ
มีข้าราชการเข้าไปไหม150คนเนี่ย
มี
ขออนุญาตเป็นรายละเอียดในคดีแล้วกันครับ
60องค์กรนี่คือเส้นเงินนี่คือไปถึงหมดเลยใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ครับ
มีจะเรียกมาสอบหรืออะไรแบบนี้ไหมคะหรือว่าต้องรอสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างนี้ไปก่อน
คือขั้นตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนนะครับหากพบความผิดชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นไปต่อไปในเรื่องการสอบสวนนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราพบว่ามีความเกี่ยวข้องหรือมีการกระทำความผิดอะไรต่างๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไปครับ
นายตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อรูบี้เนี่ยตอนนี้เข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องในเรื่องของการตรวจสอบมากน้อยแค่ไหน
มีบทบาทยังไงนะครับ
เข้ามามีบทหรือปรากฏในการตรวจสอบข้อมูลของสารวัตรซัวมากน้อยแค่ไหน
อ๋อครับ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ก็แปลว่ามีชื่อเข้ามาแล้วเป็นหนึ่งใน 150
อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบทั้งหมดครับ อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเนี่ยคือข้อมูลเนี่ยก็ปรากฏ บุคคลนะครับหรือที่เราเรียกว่าตัวละครเนี่ยก็มีอยู่หลายท่านนะครับซึ่งอันเนี้ย ก็จะต้องนำมา พิสูจน์ทั้งหมดนะครับเอามาตรวจสอบทั้งหมดครับ
150คนมีนายพลจอจานด้วยไหม
ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะครับไม่ลงรายละเอียดครับ
มีกรอบเวลาไหมฮะ
แต่ว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับเขาไหมคะนายพลจอจานในทางสืบสวนมีรายละเอียดเข้ามาเกี่ยวข้องบางส่วนไหม
ครับ ก็จริงๆเนี่ย ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบหมดครับ
แปลว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับนายพลจอจานในการสืบสวนเรื่องนี้
ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีใครบ้างนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับก็ถ้า ผลการสืบสวนเนี่ยนะครับ ปรากฏชัดแจ้งไปถึงผู้ใดเนี่ยก็ต้องมีการเรียกมาสอบนะครับแล้วก็ถ้าจะมีการดำเนินคดีหรือจะแจ้งข้อหาอันนี้ก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับแต่ขั้นตอนนี้อยู่สืบสวนอยู่ครับ
ถ้าไม่มีนาย
ทั้ง 60 องค์กรนี่คือเปิดมานานหรือยังคะ และส่วนใหญ่เปิดเพื่อจุดประสงค์อะไร
มีหลายวัตถุประสงค์ครับเปิดมาก็ 5 ปี 6 ปีก็มีนะครับแล้วก็เพิ่งเปิดก็มีครับ
เปิดทำไมคะพอมีจุดประสงค์ส่วนใหญ่
ก็ทั่วไปครับ มีหลายอย่างครับ ในเรื่องธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับเกษตรหรืออะไรมีหลายอย่างครับ
มีการกำหนดกรอบเวลาไหมครับว่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการสอบสวนแต่ละคนทั้ง150คนเมื่อไหร่
คือผมเรียนว่าทำให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับเพราะอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนยืนยันว่า ท่านผู้จัดการนะครับท่านก็เน้นย้ำให้ทำด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับแล้วก็มีการพาดพิงถึง ข้าราชการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทำด้วยความรวดเร็วแน่นอนครับ
มีหลายคนผู้ปกครองอะไรยังร้องเรียนอยู่เลยค่ะว่า URL ของในเครือบริษัทเป็นต่อเนี่ยที่เข้าไปเล่นยังมีการเปิดเข้าไปรับแทงพนันได้อย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการจัดการยังไง
ครับอันนี้ในเรื่องมันจะสองมิตินะครับในเรื่องการจับกุมแล้วก็เรื่องการปิดกั้นอันนี้ก็ประสานกับกระทรวง DES ในการปิดกั้นส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งเรื่องการจับกุมก็ต้องมีการสืบสวนจับกุมต่อไปครับ
เราสืบทราบไหมคะว่าเขามีกี่ URL นะตอนนี้
เบื้องต้นก็ ผมขออนุญาตยังไม่พูดเลยนะครับแต่ก็มีจำนวนหนึ่งครับ ครับ
แล้วเราจะปิดกั้นยังไงคะเพราะว่าเห็นบอกว่ามันยังแบบแพร่กระจายยังเข้าไปแบบได้อยู่
ครับเบื้องต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยการ search หาจากเว็บไซต์ Search Engine นะครับบางทีมีคำถามมาว่าเอ๊ะทำไมยังมีอยู่อันนี้เราเคยพูดคุยกับเว็บไซต์ Search Engine ในการที่จะไม่ให้เอาขึ้นได้ไหมว่า ทายเล่นแทงบอลหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ เขาก็บอกว่ากฎหมายที่ประเทศเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความผิดในเรื่องการพนันอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเพราะนั้นเราก็เลยมาทำสองมิติที่ผมได้นำเรียนคือเรื่องการจับกุมกับการปิดกั้นครับถ้ามีเนี่ยเราก็ประสานไปกระทรวง DS ใช้คำสั่งศาลในการปิดซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูจากข่าวของกระทรวง DS ก็ปิดกั้นจำนวนมากครับก็คงต้องทำลักษณะนี้ต่อไปครับ ครับมีไหมครับ ครับถ้ามีความคืบหน้าก็จะได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอีกนะครับขอให้มั่นใจสอบสวนกลางครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่ามี ข้อมูลเชื่อมโยงบุคคลใดที่มีปรากฏอยู่ในสื่อหรือว่ามีผู้ร้องเรียนจะเรียกมาตรวจสอบทั้งหมดหมายความว่านายตำรวจทั้ง 5-6 คนที่มีการออกมาถูกเปิดเผยก็จะถูกตรวจสอบด้วย
ก็อันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไปครับถ้าพบว่ามีความเกี่ยวโยงมีความเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ ต้องเรียนว่าสอบสวนกลางนะครับรับฟังข้อมูลนะครับหากมีข้อมูลเนี่ยก็ยินดีรับฟังนะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับครับ ครับขอบคุณมากครับ
ไม่
สวัสดีค่ะลูกเพจก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวในส่วนของประเด็นของทางสารวัตรซัวนะคะที่ทางนายชูวิทย์เนี่ยได้ออกมาแฉค่ะว่าสารวัตรซัวได้มีการเกี่ยวข้องกับทางพนันออนไลน์นะคะซึ่งวันนี้เองทางโฆษกของตำรวจสอบสวนกลางเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นได้ทราบว่ามีองค์กรกว่า 60 องค์กรนะคะที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงมีคนประมาณ 150 คนนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตอนนี้ก็กำลังตรวจในส่วนของนอมินีที่กำลังเกี่ยวข้องที่ผ่านมาก็ทำงานค่ะเพื่อเอาความจริงมา ให้กับประชาชนนะคะในส่วนของสารวัตรซัว ที่อาจจะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยก็ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะคะ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับทุกมิติค่ะทั้งด้านของทรัพย์สินและก็ทางด้านของนอมินี ในส่วนขององค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางสารวัตรซัวเนี่ยก็ มีทั้งสหกรณ์และก็มูลนิธิต่างๆนะคะซึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องและก็ไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะสหกรณ์และก็มูลนิธิเนี่ยบางแห่งเปิดมากว่า 5-6 ปีแล้วค่ะในบางแห่งเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่นะคะ องค์กรทั้ง 60 องค์กรเนี่ยมีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เส้นทางการเงินก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์ค่ะในส่วนของ ตำรวจอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีรายชื่อมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดเลยค่ะผลของถ้าหากว่า ผลของการตรวจสอบสอบสวนชี้ชัดไปที่ใครก็จะเรียกคนนั้นเข้ามาตรวจสอบนะคะเพื่อสอบปากคำ ตอนนี้ก็พยายามจะรีบทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าถือว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมนะคะซึ่งก็ทางตำรวจสอบสวนกลางเองก็ยังคงยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยินดีรับฟังข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่มาเปิดเผยแล้วก็มาให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะคะ แล้วก็ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้นะมีนักข่าวนะคะมีการถามถึงเว็บไซต์ที่ยังมีการเข้าไปได้ในตอนนี้ทางตำรวจเองก็ได้เปิดเผยค่ะว่าตอนนี้ได้มีการประสานกับทางกระทรวง DS เพื่อปิดกั้นเว็บไซต์นี้แล้วก็ทำเรื่องการปิดกั้นนะคะในส่วนของการปิดกั้นเว็บพนันเนี่ยก็จะมีการใช้กระทรวง DS ในการดูแลนะคะและก็ในส่วนของเรื่องคดีตอนนี้ทางตำรวจสอบสวนกลางก็ดูแลอยู่นะคะ ซึ่งในวันนี้เองค่ะก็มีการประชุมค่ะเพื่อที่จะ ตรวจสอบในส่วนของเส้นทางการเงินแล้วก็เร่งคลี่คลายในคดีของสารวัตรซัวนะคะทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะคะหรือว่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเองก็วันนี้ก็เป็นประธานในการประชุมนะคะ จะหลังจากที่เลื่อนมาซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการประชุมในช่วงบ่าย 3 โมงแต่ก็เลื่อนมาเป็นวันนี้เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.ที่ผ่านมาค่ะ ในส่วนของคณะทำงานในการตรวจสอบพันตำรวจโทวสวัสดิ์หรือว่าสารวัตรซัวนะคะที่เป็นอดีตสารวัตรฝ่ายโยธาธิการ2กองโยธาธิการนะคะ เจ้าของเครือบริษัทเป็นต่อกรุ๊ปนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่ถูกนายชูวิทย์นะคะออกมาเปิดเผยพาดพิงว่ามีการเอี่ยวกับทางการทำเว็บพนันออนไลน์ค่ะลูกเพจ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการทางตำรวจสอบสวนกลางเองก็ได้มีการแบ่งทีมนะคะตรวจสอบเส้นทางของการเงินประวัติส่วนตัวและก็การทำธุรกิจของสารวัตรซัวตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะหรือว่าท่านผบ.ตร.ซึ่งทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ก็ได้เปิดเผยว่าการสอบสวนข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับสารวัตรซัวเนี่ยก็จะเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็จะตรวจสอบว่ามีการเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ถ้าหากเกี่ยวข้องจริงก็จะ การตรวจสอบก็จะพบย่อมที่จะพบร่องรอยในการหลักฐานในการก่อเหตุที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเมื่อวันก่อนนี้สารวัตรซัวก็ได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะทางด้านของนายชูวิทย์เองก็ได้มีการออกมาโต้กัน ซึ่งตอนนี้ ทางตำรวจเองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่ามีองค์กรกว่า 60 องค์กรที่เป็นทั้งส่วนของมูลนิธิรวมถึงสหกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับทางสารวัตรซัวนะคะแล้วก็มีการพูดถึงว่า มีคนกว่า 150 คนค่ะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เปิดเผยว่าจะเร่งทำงานให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
นะครับเท่าที่ข้อมูลที่มีการเปิดเผย
ก็
ณขณะนี้ ตัวหรือ
ขอบคุณลูกเพจที่ติดตามตลอดไลฟ์นะคะขอบคุณค่ะ